สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีมะยมอยู่ข้างสวนนะคะ ก็ไปขอซื้อมานะคะ แต่ครั้นี้ได้มาฟรีๆนะคะ ก็ แลกเปลี่ยนกันนะคะ อันนี้ก็ ได้มานะคะ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ว่าติดปีใหม่ก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ พอกลับมานะคะ ก็ ยังสดอยู่นะคะ เพราะว่า มันยังแบบเก็บสดๆมาเลยนะคะ แล้วก็ล้างไว้นะคะ ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ พอกลับมานะคะ แล้วก็มะยมของเราก็ยังอยู่ในตู้อยู่นะคะ ก็ทานไม่ทันนะคะ ได้มาเยอะก็เลยจะแปรรูปนะคะ จริงๆก็แปรรูปได้เยอะเนาะ ทีนี้เราก็มาทำมะยม เชื่อมกัน นะคะ นะคะ ใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ แต่ตัวนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ พอดีน้ำตาลทรายแดงในมันที่บ้านมันหมดนะคะ ก็ขี้เกียจเอาไปซื้อที่ตลาดนะคะ ก็เลย เอาน้ำตาลมะพร้าวใส่เข้าไปนะคะ ก็ล้าง มะยมนะคะ แล้วก็เอาน้ำตาลใส่ลงไป ในตัวมะยมใส่หม้อนะคะ แล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆ แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ถ้าใส่เกลือเยอะก็ปริมาณโซเดียมมันก็จะเยอะไปค่ะ นี้ ก็ทิ้งไว้ก็ จนกว่ามันจะแห้งนะคะ แล้วก็น้ำตาลมันก็จะแดง แล้วก็จะทำให้ตัวของเนื้อมะยมแดงด้วยนะคะ อีกไม่นานนะคะ เดี๋ยวก็เสร็จนะคะ ก็จะเริ่มแดงแล้วนะคะ พอเริ่มแดงมันก็จะออกตัวนี้จะออกรสชาติแบบออกเปรี้ยวเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วสีมันก็จะแดงมากกว่านี้ค่ะ เริ่มแดงแล้วอีกไม่นานค่ะ เดี๋ยวก็ได้มะยมเชื่อมสวยๆนะคะ แต่ตัวนี้จะออกรสชาติเปรี้ยวหน่อยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ดองไว้ก่อน อันนี้ไม่ได้แช่น้ำปูนใสนะคะ ใส่เข้าไปเลย ทำง่ายนิดเดียวนะคะ ถ้ามีมะยมเยอะๆนะคะ แบบเราเอาไปขายไม่ทันอย่างเงี้ยนะคะ ในหนึ่งต้นนี้ก็ปริมาณมะยมก็เยอะเนาะ ถ้าขายไม่ทันแล้วก็เอามาแปรรูปแบบนี้ได้เลยนะคะ วันว่างๆเรายังไม่ได้เข้าสวนนะคะ อีกสักพักหนึ่งเราจะเข้าสวนนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเอากระต่ายไปใส่กรงไว้ที่สวนค่ะ ก็เดี๋ยวตัวนี้เสร็จแล้วก็คงจะขึ้นไปดูกระต่ายด้วยนะคะ ก็อาจจะไปดูผักเราด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไปเอาน้ำส้มสายชูกับ ยาฉุนนะคะ แล้วก็เหล้าขาวผสมกันนะคะ ก็ไปฉีดกะหล่ำปลีสักลองดูก่อนนะคะ ลองไปหลายๆสูตรนะคะ ส่วนตัวนี้เราก็ผลผลิตที่ได้นะคะ ก็ จากข้างบ้านค่ะ จากข้างบ้านนะคะ ก็ เอามาแปรรูปค่ะ เราเอาผักไปแลกค่ะ ค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนนะคะ ก็สวัสดีค่ะ